แกงหน่อไม้อีกแล้วครับ
แกงเห็ด
<coughs> แกงเห็ดบ่แกงเห็ดโอ้แกงเห็ด แกงเห็ดยั่วๆจ้า มื้อนี้ พี่ใหญ่ไม่เห็นได้กิน อืมสะดิ่งกัน หนุ่มมากเลยน่าจิตจะเร็วกันนิดหน่อย
ลงสิ เอาไม่ลงก่อน
ชา
ลงก่อนรถเนี่ย
ชา มาเอาผ้าชุบน้ำถูหลังให้แม่จ๋าดิ เอาหมีวางไว้
ฮ่าฮ่าไปเที่ยวต่อดีกว่า
ผู้ใดอยากเอาค้อนโงะมือใส่งอนตอมันคือหยังนี่เด้
ปลาแดกครับเป็นทังครับ ปลาแดกน้องคาย
เขาเห็นให้ประเดี๋ยวเขาก็บ่อยาก
นี่แหละแนวแสบนอนแต่เยอะๆสิแหละแสบ
อืม มันใหญ่ไป
ผ้าผืนเล็กนี่
แล้วสิเดือนมาซื้อหัวแกนใหม่อยู่นี่ เอาชิม
มันใหญ่ไป
แกงเห็ด ใส่หน่อไม้ มึงดูปลาแดกโอ้โหนะมีหนอนบ่เนี่ย
บ่มี
มันจะยังไงวะ ของแท้ตัวมีหนอนนะครับของน้องมันของแท้เลยอันนี้ของปลอม
จะม่วนเนาะโอเนาะ
รอให้น้ำมันฟดก่อนครับ
ใจ
เดือดแต่ตอนปลาแดก
เดี๋ยวไม่ตรงน้ำเกลือใส่
เจ๊เบิ่งดูล่ะ
มึงไม่ให้แต่เมียกูเอาเงินให้กูละ
เอา ฮะ
เมียกูเอาเงินกูซื้อเช่าน่ะ
โอ้
โอ้มันมีหลายอยู่มึงไปมึงก็ไปเอาเต้าเขาออกสิ้นเดือน
ที่เดี๋ยวเขาจองหมดแล้วไหม
นะ
เขาจองหมดแล้วไหม
ซื้อตัวเขาแล้วสี่ร้อยห้าร้อยแล้วเหรียญหนึ่ง กูจะทาแถวจองรู้เงินกูมีเว้ย
เต้ารุ่นแรกนะ
เออ แถวแม่งกิโลเอาหลด
ต่อไปใส่หยังเนี่ยครับต่อไปใส่หยัง
ซิม
ใส่หม้อป่ะต่อไปใส่หม้อ
ซิมตัว ซิมก่อน
อืม
เอาเกลือนั่นใส่
แกงเห็ดใส่หน่อไม้
แล้วมันซื้อเราให้ทุกคนไง
โอ้ยยัวบ่มีมากูยืมก่อนดิ
กูมีเงิน
บ่ได้มีป่ะ บ่มีมาเดี๋ยวรอให้เมียกูมา ชา มานี่ดิมาถูหลังให้แม่จ๋าดินี่
โอ้น้ำปลาใช่ไหม
ชิมเบิ่งมันนัวแล้วแซ่บแล้วก็เอาค่อยเอาเห็ดลง
ของฝ่ายจากหนองคายครับ
มันลงท้ายทางอื่นมันตลาดแล้ว
ตลาดอันซีพัฒนาคัก
หน่อไม้หน่อไม้เดี๋ยวบ่พูดหน่อไม้คันเฮ็ดนี่เฮ็ดซื้ออยู่ตลาดนี่ครับอยู่ชลบุรีนี่แหละ อืม แล้วโนจะไปเที่ยวจะไปอาบน้ำที่ไหนเนี่ย เขาว่ากินหมูกระทะมาเลี้ยง
ฮะพูดได้ว่า
<laughs> มันเกิดที่บีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
มันเกิดได้บีสิ
เขาสิมากินน้ำอยู่บ่ล่ะ
จักแล้ว กินก็ไม่ทั้ง
ทางคอมใส่ไข่แล่นแล่นแล่นขึ้นต้นไม้สิบ่อ้าปากเซเวอยู่บ่
อืม ใส่เห็ดครับใส่ลงไปอืม ไปรอมันฟดกันนะครับ
คือบ่เอาบักบวบใส่ก่อน
รอมันฟด
บวบมันอ่อนๆอยู่
รอมันฟดครับ แต่กินครับ
อยากเอาค้อนอยู่ใส่งอนตอมันดีๆเลยเนาะ
อีกแล้ว มีเสียงอีกแล้วสูนี่
ชาเอ้ย ชา มาแม่
สูตรสูตรได้เนี่ย
ชุดอีสาน
ดูร้านไหนจ้าเลยปะ
สูตรอีสาน บ่เป็นสูตรบางโคกล้องบ่
บ่ได้ใส่หยังนะ มันโคกอง
นั่งรีหายอยู่ เออ
นะคะแค่แม่มอยู่หั่นล่ะ
เออ
แค่นี้มันสิต้มบักบวบก่อน ต้มมันบักเอือกับบักบวบลงก่อน มาเร็ว
อยู่มาอยู่วันอาทิตย์ดิ
อืม
ต้มป่าน้ำมืน
กูเฮ็ดปลอมอยู่กูว่าเฮ็ดปลอมบ่ได้เฮ็ดปลอมเลยอยู่
เฮ็ดที่หล่ะมือพาไปใส่มือเลี้ยงน่ะ
มื้ออื่นวันหยัง
ปลอม มื้อกูเที่ยวกูมีโอมื้อนะ เฮ็ดโอเด้ง
ใส่มือเสาที่ไปยาม
เฮ็ดโอเด้ง พรุ่งนี้มีโอ แล้วโมเด้ง เรื่องไงเขา
ขนาดใส่น้ำน้อยๆได้เนี่ย
อืมเดี๋ยวมันก็อยู่ ใส่ได้บ่น่ะ
อืม
ใส่ข้าวเบียร์อยู่บ่
บ่
โอ้บ่ต้องใส่เด้อ
ใส่หยังบ่เป็นแกง
แล้วเกี๊ยวใหม่บ่ต้องใส่ใส่น้อยๆแหมมันเหนียวโพด
คือเขาใส่เห็นแล้วเดี๋ยวเขาใส่อัน
เที่ยว
แป้งข้าวเหนียวด้วย
มันเหนียวโพด
เที่ยว
ใส่พอส่ำหนึ่งนี่นะสักบวงหนึ่งก็ดี
อืม
นิชา
ทิชชู่มาดิ
เลี้ยงบุหรี่ได้ไหมเนี่ย
แม่จ๋ารออยู่เนี่ยมาเช็ดหลังแม่จ๋าเร็วๆ
โอ้ยกูนั่งดูแล้วเดี๋ยวกูสิเป็นอย่างนี้ไปนอนดอก
เร็วๆ เร็วๆเลย ทำยังไงอ่ะ
ป๊าป๊า
นู่นไปดูแม่จ๋านี่แม่จ๋าน่ะไปนู่นไปทำนู่น เช็ดหลังให้แม่จ๋าเร็วนู่น แม่จ๋าไม่สบายนะ
เอาอย่าเอาผ้าไปป๊าก่อนเมื่อเมื่อกี้ น้องเบลผ้าไปจุ่มน้ำนะเตอร์ของฉัน
มันจะแซ่บ
ป๊าหลุด อันน้อยเนี่ย ป๊าป๊า
นี่ป้าเปิดน้ำให้อ่าเร็วๆเร็ว
ป๊าป๊า
เก็บเลย
ถอดรองเท้าออกก่อน เอาถูหลัง เอามือจกเข้าไป เร็วๆแม่จ๋าคันหลังเร็วๆ
พี่จ๋าอยู่ตรงไหน
จกเข้าไป
โอ้ยโอ
นั่นแหละจกเข้าไป เออนั่นแหละจกเข้าไปถู
ห้ามฟดถ้าเดือด
ล้อหมอฟดครับ ฟดเบบ
จังสิใส่ผักผักติ๋ว
ฟดเบบ แกงเห็ดยั่วๆจ้า อ่า เบิ่งเห็นบ่เห็นบ่โอ้ยคนลืมๆบ่เห็นเลยคนลืมๆคนลืมๆคนว่า โอ้นะ ว่า อือหือ อันนี้ซิมก่อนครับซิมก่อน ลองไง sample ก่อนก่อน อืมมึงดูครับยั่วๆครับ เห็ดตลาด หน่อไม้เมืองหนองคายครับ อืม อืมน้ำลายไหลน้ำลายไหล อืม ฟังเสียงอืม อืม อื้อหือฟังแล้วฟังแล้วเออหือเออหือ แกงเห็ด กินนำกันนะพี่น้อง มันฮ้อนครับปากไว้หนาขึ้นหนา อ่าครับ แกงเห็ดยั่วๆจ้า ครับครับครับ อืม ต้องเสียงสนามพี่น้อง อืม คลิปนี้ก็ฝากครับนี่นะครับสวัสดีครับ จวด